So they don't get a, a fluorescent spot.
สวัสดีค่ะ นานาพามาคุยวันนี้มา มารับมารับมารับมาค่ะมาค่ะมาค่ะ หอมมากหอมเกินน้ำลายอีกแล้วเกินน้ำลายทุกรอบเลย
Vegetarian. So what I've tried to do with this one,
มาค่ะมาค่ะเป็นไงกันเป็นไงกันบ้างคะสบายดีไหม
blazing one
radish
blaze to use the bamboo.
พริกพริกหวานพริกเล็ก
Generally a little bit hardier than the
แล้วก็มี
and
ผักชี
do take a long cook. They,
เดี๋ยวนะชิมก่อนนะ
ten minutes to, to be
น้ำลายไหล
And my
น้ำลายไหลเห็นเป้าเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นปะ
I love the straw mushroom because they're inside out. And the mushroom
อืมมาค่ะมาค่ะมามามายั่วน้ำลายยั่วน้ำลายก่อนนะยั่วน้ำลาย ขอกินลูกชิ้นก่อนได้ไหม
growing out of the straw bales. They just look
อืม
they just peek out.
อร่อย
And I've got all of my textures. I've
ลูกชิ้นปลาอร่อยมาก
so I'm
อืม พริก
if I was doing this at home, I'd be really
พริกอร่อยมากเลยมันหวาน พริกหวานลูกเล็ก
but who cares? It'll get
อืม
So I'm just let that go for probably ten minutes.
วันนี้เปลี่ยน
Because for a veggie,
เปลี่ยนสถานที่กิน แฟนนั่งดูทีวี อีกห้องหนึ่งก็เลยต้องมา อีกห้องหนึ่งเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ใส่ หอม เจียวก่อน จะได้อร่อยอร่อย อืมอร่อยอ่ะอร่อยมากเลย น้องเขาทำเอ่อขายค่ะทำขายที่ออส เขาขยันเขาขยันเขาขยัน น้องเขาขยัน ทำอร่อยด้วย อือหือ อร่อยมากเลย อืม เจอน้องเขา วันนี้กับเมื่อวาน พอดีทำงาน ตรงกัน เขาเลยถามก็เลย สั่งเขาเขาเลยมาให้ น้องเขาทำข้าวอร่อย ทำข้าวเก่งมีฝีมือ ใส่ดีด้วยน่ารัก ก็โชคดีของเราเนาะ ที่เรา เจอเพื่อน เจอเอ่อกัลยาณมิตรที่ดี ก็ถือว่าโชคดีของเราไปอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืม
Yours?
อร่อยอ่ะ อืม ทำไมอร่อยอย่างนี้น่ะ
So why do people think it's poisonous?
พริกหวาน เห็นไหมยินเสียงปะ ยินเสียงไหมคะ
It is a good combo. You know, when I was at school, they always told us you must use your own stock because that
อร่อย มาค่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
which is, I know
เข้ามาค่ะ
yeah.
เป็นไงกันบ้างจ๊ะสบายดีกันเปล่า วันนี้มีขนมจีนมาค่ะขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่า ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ เฮ้ยอร่อย
Yeah.
อืม อาหารเย็น
Digging around.
เป็นเยอะแล้ว ขี้หลงขี้ลืม มีใครเป็นบ้าง มีใครเป็นบ้าง
The olive stock, and they're just pickled.
Denied.
You know, some sense of humor about it, but they would put themselves through physical pain
Run.
and try not to show themselves.
อืม อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย ผักเยอะด้วย มันเลยอร่อย ผักเยอะด้วย น้องก็ทำอร่อยด้วยมันก็เลยอร่อย อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย อืม อืมทำไมอร่อยอย่างนี้เนี่ย ลูกชิ้น ลูกเบลเลอร์เลย น้องเขาให้เยอะด้วยให้เยอะมากเลย ผักก็เยอะ เส้นก็เยอะ น้ำก็เยอะ เยอะทุกอย่างเลย
Just to cheer it up at the end.
I'll just let that last brightness, because long cooking sometimes requires that lift of the colour right at the end. And the coriander does a bit of
Yeah, that. Scaring me. I don't know how to fix this. That's comforting. That's really
It was worth going all the way.
Well, I went all the way to England and that was worth it.
And Borough was certainly worth it.
Yes, that's I'll tell you what, these things,
ไม่เฝื่อน ไม่เฝื่อนไม่ฝาด
they're gonna
อร่อย
they're gonna become my recipe. Because I love those. If they they really are good.
เดี๋ยววันนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดกดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามกันมาโดยตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเนาะ